วันนี้ธนาคารออมสินพามาร้านเด็ดร้านดังที่ตลาดอ่อนนุชค่ะกับร้านก๋วยจั๊บป้ามาลีบอกเลยว่ายืนอยู่หน้าร้านนี่คือน้ำซุปหอมยั่วยวนชวนหิวมากๆเลยค่ะเดี๋ยวต้องไปสั่งกันแล้วค่ะไปสั่งกันดีกว่าเนาะไปสวัสดีค่ะคุณป้ามาลีนี่คือคุณป้ามาลีตัวจริงเสียงจริงนะคะคุณป้ามาลีขาถามนิดนึงว่าที่ร้านนี่คือเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
สวัสดีค่ะ สามสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อก๋วยจั๊บสูตรสามสิบกว่าปีแล้วอันนี้เด็ดยังไงคะบอกหน่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อย
ก็ ก็มีอะไรก็ใส่ใส่ครบนะคะ
ใส่ครบซุปหอมมากหอมเพราะอะไร
ก็ใส่กระดูกหมูใส่เครื่องเทศ
แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งเป็นแบบไหนคะคุณแม่
ก็แล้วแต่ว่าคนไม่ทานเครื่องในก็มีเต้าหู้หมูกรอบไข่ถ้าใส่ทุกอย่างก็รวมหมดเลยสิบกว่าอย่างเส้นก็จะนุ่มเหนียวทานอร่อย
อ๋อ คุณแม่ขาเห็นขายดีขนาดนี้ลูกค้าเยอะขนาดนี้ที่ผ่านมาเจอวิกฤตอะไรบ้างและมีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างคะคุณแม่ใช่
ค่ะ โควิดที่ผ่านมาลูกค้าหายไปหมดหายน้อยไปครึ่งต่อครึ่งเลยรายได้ลดลงไปเยอะโชคดีที่ได้สินเชื่อธนาคารประชาชนจากธนาคารออมสินเข้ามาช่วยให้มีทุนสำรองค่อยๆตั้งหลักช่วยให้ร้านผ่านวิกฤตมาได้
เห็นคุณป้ามาลีและพ่อค้าแม่ค้ายิ้มสุขใจแบบนี้เพราะธนาคารออมสินมีสินเชื่อธนาคารประชาชนเพิ่มรายได้เพิ่มอนาคตที่ดีกว่าเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนมาใช้ในกิจการหรือเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้วงเงินกู้สูงสุดถึง สองแสน บาทเลยทีเดียวค่ะอ่า น่าทานมากเลยค่ะเห็นเครื่องเยอะแบบนี้ชามละสี่สิบเองนะทุกคนมาทานกันได้ค่ะก๋วยจั๊บป้ามาลี ปอดก็คือชิ้นใหญ่มากไม่ได้ชิ้นเล็กนะจ๊ะบอกเลยเครื่องในคือดีมากนะคะคือนุ่มหอมแล้วก็ไม่คาวและซุปที่แบบเข้มข้นมากตั้งแต่เห็นร้านก๋วยจั๊บมานะคือสมัยนี้หาร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นที่แบบว่าเครื่องครบขนาดนี้ยากมากนะทุกคนคือเขาก็จะมีบางอย่างคือไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่คือของร้านคุณป้ามาลีคือเครื่องแบบเยอะมากเนี่ยค่ะ
ร้านป้ามาลีนะคะอยู่ตลาดอ่อนนุชเปิดเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะถึงบ่ายสามโมงค่ะเปิดทุกวันค่ะประธานก๋วยจั๊บนะคะอยู่ตลาดอ่อนนุชนะคะลูกค้าทุกคนนะคะมาได้เลยค่ะเปรี้ยวปากรีวิว
และสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะที่สนใจสินเชื่อธนาคารประชาชนสามารถสอบถามและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะและครั้งหน้าเราจะพาไปทานของอร่อยร้านไหนย่านไหนติดตามกันให้ดีเลยนะคะบอกเลยว่าเด็ดทุกร้านแน่นอนค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม